สำลีสะอาดปราศจากเชื้อ น้ำเกลือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไมโครปอร์ ที่ครอบตาหรืออายชิลด์ ยาหยอดหรือยาป้ายตามแผนการรักษาของแพทย์ ถาดสะอาด ชามรูปไต การเปิดตาผู้ป่วยหลังผ่าตัด เพื่อเช็ดตาและหยอดยาตามแผนการรักษาของแพทย์ เปิดที่ครอบตาด้วยความนุ่มนวล เทน้ำเกลือลงบนสำลีสี่ก้อน ก้อนที่หนึ่ง เช็ดตาข้างที่ผ่าตัดจากหัวตามาทางด้านจมูก ก้อนที่สอง มองลงล่าง ดึงเปลือกตาบนขึ้นเล็กน้อย เช็ดจากขอบตาบนให้ชิดจากหัวตาไปหางตา พลิกสำลีอีกข้าง เช็ดจากหัวตาไปหางตา ไล่ไปถึงหัวคิ้ว ก้อนที่สาม ให้ผู้ป่วยมองขึ้นด้านบน แล้วดึงเปลือกตาล่างลง เช็ดให้ชิดขอบตาล่าง เช็ดจากหัวตาไปหางตาให้สะอาด ก้อนที่สี่ เช็ดตาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัด โดยเช็ดจากหัวตาไปหางตา ทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างด้วยวิธีเดียวกัน วิธีการหยอดยา ชนิดยาน้ำ ให้ผู้ป่วยเหลือบตามองด้านบน ใช้สำลี ดึงเปลือกตาล่างลง หยอดยาลงบริเวณเปลือกตาล่างประมาณ หนึ่งถึงสอง หยด ระวังอย่าให้ปลายหลอดยาสัมผัสเปลือกตาหรือตาดำ ให้ผู้ป่วยหลับตา ใช้สำลีกดหัวตาเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ยาไหลลงคอ ชนิดครีม ใช้สำลีที่สะอาด ดึงเปลือกตาลงเล็กน้อย บีบยาลงไปในเปลือกตาล่าง ให้ผู้ป่วยหลับตาสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาอาการต่างๆเกี่ยวกับดวงตา โดยส่วนใหญ่แล้วจักษุแพทย์จะให้ผู้ป่วยได้รับยาหยอดตา ยาป้ายตา และเช็ดตาเพื่อรักษาอาการ และในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัด ลดอาการติดเชื้อหลังการผ่าตัดค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยที่ได้รับการหยอดยา การเช็ดตา การป้ายตาที่ถูกวิธี จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ